อันนี้เป็นพระอุโบสถหลังเก่านะครับ พระอุโบสถหลังเก่า ของวัดดอนยาวน้อยนะ พระอุโบสถหลังเก่าวัดดอนยาวน้อยนะพี่น้องก็สร้างมาเป็นร้อยปีแล้วครับ ตอนนี้เพิ่งกำลังสร้างหลังใหม่คือบริเวณนี้ครับ นี่คืออุโบสถหลังเก่า นะครับมาด้านในพระอุโบสถแล้วครับ นี่คือเป็นครั้งแรกในชีวิตของสายันต์เดอะไทยบ้านนะครับที่ได้เข้ามาวัดบ้านดอนยาวน้อยนะครับ มากราบมาไหว้เพิ่นนะครับ ตัวนี้คือภายในอาณาบริเวณ เขต ที่ดินที่ดินสงฆ์นะครับหรือว่าเขตวัดบริเวณวัดนะครับนะครับ เป็นวัดที่กว้างสถานที่กว้างขวางนะครับมีบ่อนงบ่อน้ำเรียบร้อยวัดสถานที่หลายครับ ผู้ใดมาสามารถทำบุญกันครับเด้อต่อไปเพื่อที่ สร้างพระอุโบสถสร้างหลังคาคุ้มพระอุโบสถแล้วก็ยกช่อฟ้านะครับแล้วก็ อัญเชิญอัญเชิญ พระประธานขึ้น ประดิษฐานบริเวณนั้นภายในโบสถ์หลังใหม่นะครับ กับปริมากับมาทำบุญร่วมรวมทำบุญกันนะครับเด้อ เอาเท่าที่จะมีปัจจัยก็ต้องเดือดร้อนจากของเท่านั้นครับ บริเวณนี้คือบริเวณศาลาหอฉันนะครับ ศาลาหอฉันคือที่ฉันเขา ท่านพระทหารของพระสงฆ์ของพระเจ้า ศาลาหอฉันสะอาดสวยงามครับ บริเวณนี้คือบริเวณอุโบสถทางไม้ที่กำลังสร้างนะครับ เป็นที่นี่ครับ เป็นมาถวายพระประธาน ครับเข้าไปก็จะเป็น เป็นหลังคาคุ้มอุโบสถแล้วก็ยกช่อฟ้าพระอุโบสถพร้อมครับ
จ้า
เพื่อนมาให้เจ้าแล้วนั่น
ไปล่ะเพิ่นไปเอาอะไรมาให้หลานได้ไป
มามาไหว้กัน
เอาน้ำเพิ่นก่อนรับไปยังเดินไปตักผู้เลยไปขอพรให้ขออนุญาตเด้อ ขอพรให้ลูก
ขออนุญาตขออนุญาตเพิ่นแน่ที่ที่ที่เพิ่นมาให้ขอบคุณเพิ่นนำ
เอาขอบคุณนะล่ะเขาจะได้มาทำบุญนำกันแล้วเลย
แดงนี่แหละโดนน้องได้
แบ่งเพิ่นเพิ่นแบ่ง
อันนี้
ให้เราเลือกเอาก่อนแล้วแต่เรา
เพิ่น
บอกค่ะ
มีจักเม็ด
เพิ่นเพิ่นเพิ่น
อันนี้อันนี้แม่ทับให้จับมือเลย อันนี้จะเป็นแกบอกเป็นรูปประคำนะคะที่มากับพระองค์ขาวแกให้ห้าลูกแกให้หนูแล้ว
รูรูปประคำ อ๋อ
มีให้
ให้ให้แกดูให้
ขออนุญาตนะคะ
ครับได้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 
อันนี้ให้อันนี้ให้
ให้หลานโอ้ยสาธุ
นี่แหละที่ว่าอยากได้
อ๋อสาธุสาธุสาธุ
จะเอาเพชรตาแมวไปให้หลานแต่ว่า
ค่ะนี่แหละ
สาธุสาธุ
ลูกจะได้
นี่คือพิธีทำบุญนะครับที่คุณคุณพี่แก
ลูกจะได้ ลูกหลานจะได้
เนี่ย
ได้รับเมตพระ
อยู่เย็นเป็นสุข
นี่นี่
เมตพระพระเมตตา
ใช่
เฮงๆ
จาก
ค่ะเนี่ยนี่ดูนี่
รวยๆไปข้างหน้าแล้วจะได้
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้รับเมตตาจากพระท่านประธาน
นี่นี่โอ้ยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เราจะไปแกะ
ท่านผู้ใหญ่นะครับ
นี่นี่มาวันนี้ทั้งนั้นเลยนะที่
เราจะไปใส่อันนี้ใส่
ครับเนี่ย
หนูได้เนี่ยดูดิ
ให้ลูกห้อยคอไว้เพราะว่าเขา
นี่
ใช่ค่ะ
จะได้หาย
ถ้าไม่งั้นถ้าว่าลูกไม่นั่นก็
ตอนนี้ สายันต์เดอะไทยบ้านครับอากาศมาไหว้พระหลวงพ่อสมฤทธิ์ของเก่าแก่ประจำวัดดอนยาวน้อยนะครับเป็นพระอยู่วัดมา เป็นฐานอยู่วัดมาเกือบสองสองร้อยกว่าปีแล้วครับสร้างมาโดนแล้วครับนะครับ นี่คือองค์ หลวงปู่สอนนะครับเกียรติธรรมโมคนเป็นคนเป็นอดีตเจ้าวาดวัดดอนยาวน้อยนะครับแล้วเป็นเป็นเจ้าคณะอำเภอโนนแดงนะครับ ซึ่งเป็นพระผู้ บุกเบิกหรือเป็นผู้อ่า พระก็แก่เป็นผู้บุกเบิกเนาะอาจารย์เนาะเป็นผู้บุกเบิกเป็นผู้หรือเป็นผู้ ก่อสร้างวัดนั้นวัดแห่งนี้มาจนเจริญรุ่งเรืองนะครับ อ้าว อันนี้มาทำอะไรเอ่ย
มารับโชคกับคุณป้าค่ะ
คุณป้า
ให้ครูสมบัติค่ะ ครูให้โชค
<laughs> พอดีมาเจอป้าเพิ่นส่วนกินข้าวเที่ยงครับนี่ง่ายๆบ้านเรากินแบบนี้นะครับเด้อ
คั่วไก่หน่อไม้ดองค่ะคั่วไก่หรือหมู
นี่ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
หมูละมั้ง เดี๋ยวสิตักให้สามีค่ะคุณป้า
อันนี้เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ที่จะประดิษฐาน องค์พระประธานนะครับ ทำพิธี ถวายองค์พระประธานเสร็จเมื่อเช้านะครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องตอนนี้พระคริสต์มายก โค้งราคาขึ้นแล้วก็ยกโซฟาขึ้นแล้วก็ อัญเชิญองค์พระประธานแล้วก็ ฝังลูกนิมิตนะครับ สาธุ ตัวนี้เรียกว่า ทิฏฐธรรมาจริยานุสรณ์เจดีย์ บรรจุ อธิเจ้าอธิการเคน จิตตธรรมโมนะครับอดีตเจ้าคณะตำบลวังหินเจ้าวาดวัดดอนยาวน้อยรูปแรกครับพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ ถึงสองพันห้าร้อยแปดนะครับ ตรงนี้บริเวณหน้าวัดบ้าน ดอนดอนยาวน้อยนะครับจะมีอ่างเก็บน้ำและไป ของ องค์การบริหารส่วนตำบล วังหินนะครับตรงนี้ครับเข้าไปข้างในนะครับ พอน้ำบ่อนี้จะเป็นหมู่บ้านอยู่สี่หมู่บ้านรอบ รอบอ่างน้ำนะครับรอบบ่อน้ำหมู่บ้านที่เจริญเป็นหมู่บ้านที่พัฒนานะครับเจริญ ดอกจานบานแล้วท่านพี่น้องได้ดอกจาน หาดูยากนะครับดอกจาน
ดอกทองกวาว
บ่แม่นบ่แม่น
ที่ห้องตรงข้ามพ่อแดงมันไหม
บ่แม่นคนละคน นี่ถึงถนนถึงถนนมิตรภาพแล้วครับ
ใช่ก็คือเถาไก่เถา
ไปพี่น้องเขาจะเดินทางกลับ ตัวนครราชสีมาครับ